ความนิ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมในเวลาเนี้ยนี้เนี่ยเป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยเสียงดังและฝุ่นตลบมีการพูดกันด้วยซ้ำนะคะว่า ในเวลานี้เนี่ยมีนักการเมืองย่อชื่อสอเสือ ที่เพิ่งย้ายพรรคก็ไปอยู่เพื่อไทยเนี่ยเดินเกมในการไปคุยกับแกนนำพรรคต่างๆแล้วก็มีนางพญาชื่อออ่างก็ช่วยเดินเกมนี้ด้วยในการไปดึงฝั่งอนุรักษ์นิยมมาจับมือกับฝั่งเสรีนิยมเพื่อสกัดทางก้าวไกลหรือลอยแพพรรคก้าวไกลในสภาวะที่สุดท้ายแล้วหากเพื่อไทยมาชิงธงนำตัด ไม่ตัดหน้าก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลหากก้าวไกลตั้งไม่ได้เนี่ยแล้วไปจับฝั่งอนุรักษ์นิยมมาร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะมีจุดยืนและจะอยู่จุดไหนในการเลือกตั้งครั้งหน้าหลายคนออกมาเตือนพรรคเพื่อไทยว่าระวังจะสูญพันธุ์ ระวังจะสูญพันธุ์ในจุดยืนนี้ แต่อีกทางหนึ่ง พรรคก้าวไกล ไม่ว่าเขาอยู่จุดใด จะได้เป็นรัฐบาลหรือจะไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวไม่ว่าทางใด วันนี้พรรคก้าวไกลเขามาแล้วแล้วครั้งหน้าเขาอาจจะมาแรงกว่าเดิม สุดท้ายแล้วผู้มีอำนาจคิดอย่างนี้หรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วจะต้องตัดตอนปล่อยให้โตไม่ได้เพราะก็เคยมีบทเรียนมาแล้วสมัยยุคพรรคไทยรักไทยที่เคยปล่อยให้คุณทักษิณโตและเพิ่งมาแพ้เลือกตั้งครั้งแรกในรอบยี่สิบปีทั้งหมดนี้เป็นเพลย์เกมอำนาจที่ยังไม่จบง่ายๆ กลับมากับรายการคุยฟ้าผ่ากันอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักการเมืองในหลายพรรคการเมืองได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองในแต่ละขั้วทางการเมืองวันนี้นะคะผลการเลือกตั้งก็ออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นผลการเลือกตั้งที่พลิกความคาดหมายของสังคมไปอย่างมากนะคะโดยเฉพาะปรากฏการณ์ของพรรคก้าวไกลฟีเวอร์ที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้เก้าอี้สสมากที่สุดเป็นความพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยหรือขั้วไทยรักไทยหรือขั้วคุณทักษิณในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว จึงเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าหากเราดูเสียงฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมหรือขั้วรัฐบาลเดิมก็จะพบว่าเสียงนั้นน้อยกว่าขั้วฝ่ายค้านเดิม เรียกว่าน้อยกว่ามากเลยแค่เพียงพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจับมือกันก็เกินสองร้อยห้าสิบเสียงแล้ว นี่คือเป็นประสบประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่น่าสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยในวันนี้การเปลี่ยนแปลงของประเทศมาถึงแล้วหรือไม่นะคะถือว่าเป็นการพลิกสมการเกมอำนาจทางการเมืองถือว่าเป็นวันเวลาที่พลิกวิธีคิดพลิกฉากทัศน์ในการมองการเมืองทั้งในเขตเมืองและในเขตต่างจังหวัดอย่างสิ้นเชิงจาก กฏการณ์ของพรรคก้าวไกลฟีเวอร์ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้บรรยากาศการเมืองในเวลานี้ก็พูดกันตรงๆเลยคือ บรรยากาศการเมืองในเวลานี้ในหมากอำนาจของขั้วต่างๆก็อยู่ในสภาวะที่ scenario เปลี่ยนก็ต้องนำไปสู่การปรับแผนต่างๆใหม่คือก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็มองกันว่าพรรคเพื่อไทยก็น่าจะได้ลำดับหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะลองมาเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคฝั่งรัฐบาลที่เป็นลำดับหนึ่งแต่วันนี้สมการเกมมันพลิกโอเคว่าพรรคก้าวไกลสามารถที่จะสร้างความหวังให้กับประชาชนแล้วก็สร้างนโยบายต่างๆที่ตรงใจประชาชนในสภาวะที่ประชาชนเนี่ยกำลังตัดสินใจอาจจะเกิดมาจากหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความเบื่อที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะอยากเกิดจากอยากต้องการได้เปลี่ยนแปลงได้พบกับสิ่งใหม่ๆเป็นต้นนะคะแล้วก็ด้วยจุดยืนของพรรคก้าวไกลที่ชัดเจนในฝั่งของพรรคเพื่อไทยเองทางพรรคเพื่อไทยเองก็ยอมรับถึงสิ่งที่ตัวเองต้องถอดบทเรียนนะคะนั่นก็คือเรื่องความไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นในเรื่องจุดยืนว่าสุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยจะเอาอย่างไรแน่ในทางการเมืองว่าจะเอาลุงหรือไม่เอาลุงหรือเอาลุงคนไหนหรือแล้วจุดยืนทางการเมืองต่างๆเรื่องการต่อสู้เชิงโครงสร้างทางการเมืองจะเอาอย่างไรอันนี้เนี่ยมันก็เป็นโจทย์ที่พันตัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนในช่วงแรกๆก็ทำให้คนเชื่อไปว่าจะมีพิรุธหรือเปล่าในฝั่งพรรคเพื่อไทยเองนะคะแล้วก็ปรากฏการณ์การมีวิวาทะต่อกันระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยผ่านฐานมวลชนที่เขาเรียกกันนิยามตัวเองว่าเป็นด้อมส้มแล้วก็เป็นนางแบกเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญในฝั่งขั้วที่มองว่าตัวเองนั้นเป็นปีกเสรีนิยมเนี่ยก็มีการวิวาทะใส่กันเป็นอย่างมากแต่ในวันนี้เนี่ยขั้วนี้ก็ต้องมารวมพลังกันที่จะฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลแน่นอนว่าในเวลานี้ทุกโฟกัสก็ on ไปที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลคุณพิธาก็ชิงธงนำจับมือ หกเจ็ด พรรคจัดตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยขึ้นมาก็มีการพูดคุยกันที่ร้านอาหารแล้วก็นำไปสู่การแถลงข่าวเบื้องต้นและในสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ก็จะมีการพูดถึงร่าง เอ็ม โอ ยู เบื้องต้นว่าแนวทางของรัฐบาลชุดนี้ที่จะมีการทำงานร่วมกันทั้งจุดยืนทางการเมืองทั้งนโยบายเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ยมีแนวทางทิศทางอย่างไรในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ถามว่าทำไมต้องเลือกวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็เพราะว่าเป็นวันครบรอบเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะจากปี ห้าเจ็ด มาจนถึงปี หกหก เนี่ยก็ผ่านมา เก้า ปีเต็มแล้วก็เป็นเชิงสัญลักษณ์อีกวันหนึ่งในทางการเมืองในสัปดาห์นี้ที่จะมีแต่ทางการเมืองเนี่ยอันนี้เนี่ยตามวิถีปกติก็จะเป็นเช่นนี้ใครเป็นลำดับหนึ่งก็ต้องได้รับสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลดึงเสียงจากพรรคต่างๆมาให้เกินครึ่งหนึ่งของสสแต่ตามรัฐธรรมนูญของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยการจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องดึงเสียงสวที่มาจากการแต่งตั้งด้วยนะคะก็ต้องดึงมาให้ได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไปต้องเกินครึ่งหนึ่งของสภาหากเอาเสียงที่คุณพิธามีในมือตอนนี้มารวมกันก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าเสียงประมาณสาม ร้อยเก้า เสียงประมาณสามร้อยเก้าเสียงของคุณพิธาตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเกินกึ่งหนึ่งได้ยังขาดอีกประมาณหกสิบเสียงซึ่งหกสิบเสียงเนี่ยก็ต้องไปดึงเสียงสวมาก็เริ่มมีสวหลายคนแสดงจุดยืนทางการเมืองนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนตอนนี้ดึงได้มาประมาณสิบคนก็เหลืออีกประมาณห้าสิบคนจะดึงยังไงสวหลายคนก็แสดงจุดยืนชัดว่าโอเคโหวตตามเสียงข้างมากว่าเสียงข้างมากของสวเนี่ยว่าเสียงข้างมากของสวเนี่ยก็ขออภัยค่ะในส่วนของสวเนี่ยก็จะบอกว่าจะโหวตตามเสียงข้างมากของสสซึ่งเขารวมกันได้เกินสองร้อยห้าสิบสวก็โหวตให้แต่มันก็ไม่ได้ทิ้งเงื่อนไขนี่ค่ะว่าเขาจะโหวตให้ก้าวไกลเพียงพรรคเดียวหรือโหวตให้ฝั่งไหนหรือพรรคใดเป็นพรรคหนึ่งใครรวมได้เกินสองร้อยห้าสิบสวก็โหวตให้ซึ่งอันนี้เป็นหลักการเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ปีหกสองที่มีการโหวตให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเพราะตอนนั้นพลเอกประยุทธ์รวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงในสภาแต่วันนี้เนี่ยสมการเปลี่ยนเพราะว่าเป็นฝั่งพรรคก้าวไกลรวมได้เกินในเวลานี้แล้วนั่นเองแล้วสวจะยอมไหมแต่ว่าในยุคปีหกสองเนี่ยเกิดมาจากการที่สวเนี่ยเกิดมาจากการที่สวเนี่ยมาจากการแต่งตั้งยุคคอสอชแล้วองคาพยพที่อยู่ฝั่งพรรคพลังประชารัฐเดิมพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เคยเป็นคอสอชมาก่อนอันนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเส้นทางเดียวที่มันเห็นอยู่มันก็ทำให้เข้าใจได้ว่าเออโอกาสผ่านมือสวในยุคพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจึงเป็นเรื่องง่ายกว่าที่พรรคก้าวไกลจะฝ่าด่านสองร้อยห้าสิบสวดังนั้นวันนี้เนี่ยด้วยสมการเกมอำนาจมันพลิกแบบนี้เนี่ยสวที่ออกมาแสดงจุดยืนโอเคกลุ่มนึงบอกว่าโหวตตามเสียงข้างมากบางกลุ่มบอกว่าไม่เอาพิธาเลยพูดชัดเจนว่าไม่เอาคุณพิธาเลยชัดโต้งเลยบางคนก็พูดเรื่องเงื่อนไขเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นมาด้วยอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เริ่มมีเสียงแตกเกิดขึ้นก็เหลือสวที่เหลืออีกประมาณเป็นร้อยๆคนที่ประมาณสองร้อยคนที่ยังไม่ออกมาแสดงจุดยืนอะไรเลยสองร้อยกว่าคนเนี่ยว่าเขาจะเอาอย่างไรในทางการเมืองแต่ทางฝั่งพรรคก้าวไกลเขาขออีกเพียงประมาณหกสิบคนของสวเขาก็เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนแล้วเขาก็ต้องการแค่นี้แต่จะได้ไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งกระบวนการต่อไปก็คือจะต้องมีการรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อรับรองผลการเลือกตั้งเสร็จก็จะต้องมีกระบวนการเปิดประชุมสภาและจากนั้นก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเขาก็มองกันนะในสนามการเมืองนะคะว่าจะเกิดเหตุความปั่นป่วนพอสมควรในการโหวตเลือกนายกในขั้นตอนของสภาที่อาจจะไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายแบบครั้งเดียวผ่านอันนี้ก็มีการประเมินไว้ว่าอาจจะหลายครั้งพอสมควรเปิดประชุมแล้วชื่อพิธาเสนอไปครั้งแรกชื่อคุณพิธาอาจจะไม่ผ่านก็ได้แล้วก็เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกรอบที่สองก็จะผ่านหรือไม่ผ่านก็อีกเรื่องนึงหรือจะต้องประชุมถึงสามครั้งเลยหรือเปล่าซึ่งในระยะเวลาที่ทอดยาวไปเนี่ยจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มีนายกใหม่เนี่ยอีกหลายเดือนเนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการต่อไปนะคะในสตอรี่หนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือนายกคนนอกสุดท้ายแล้วจะเป็นนายกคนนอกหรือเปล่านายกคนนอกคือนายกที่ไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่งเลยเพื่อปลดชนวนตรงนี้ทั้งหมดหรือในกรณีหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยเมื่อถึงสถานการณ์นี้ชื่อคุณพิธาฝ่าด่านไม่ได้สวไม่ได้ไปไม่รอดจะมีการเสนอชื่อของพรรคเพื่อไทยมาหรือเปล่าก็คือคุณแพทองธารชินวัตรกับคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งชื่อที่ถูกโฟกัสในเวลานี้หลักๆเนี่ยก็จะตกไปที่ชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินเพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองหากเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยแรงเสียดทานทางการเมืองอาจจะเกิดขึ้นมาหรือไม่ในทางการเมืองก็มีการมองแบบนี้หรือในกรณีที่เป็นนายกคนนอกไปเลยเนี่ยก็น่าสนใจว่าจะไปดึงรายชื่อใครมาจากบัญชีนายกคนนอกที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกเลยแม้แต่พรรคการเมืองเดียวหรือสุดท้ายแล้วฝั่งสามปบูรพาพยัคฆ์พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจะฮึดสู้ทางการเมืองหรือไม่ยังคงสู้หรือเปล่าซึ่งในเวลานี้ทั้งปประยุทธ์และปประวิตรก็นิ่งนิ่งมากไม่อยู่ในที่ตั้งไม่พูดไม่อะไรเลยพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงพอมีความเคลื่อนไหวบ้างผ่านการเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติไปที่ทำการพรรคไปเจอกับสสไปแล้วก็มีการโอบกอดกันเพราะว่าหลายพื้นที่ที่ตั้งใจหวังไว้ก็ไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจอันนี้เป็นต้นก็อยู่ในสภาวะที่พลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในที่ตั้งของตัวเองไม่ได้ปรากฏให้เห็นเท่าไหร่ในไม่ได้ออกมาพูดอะไรในทางการเมืองแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการไปทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการไปในฝั่งพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะในฝั่งพลเอกประวิตรเนี่ยก็ก็นิ่งๆไม่พูดอะไรเยอะก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการก็คือให้พรรคที่มีอันดับหนึ่งเนี่ยก็ทำไปในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลดำเนินการไปอะไรต่างๆแต่พรรคที่ take action แรงมากที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาในฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมก็คือพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ร่อนแถลงการคืนก่อนที่จะมีพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยหรือคุณพิธาจะมาแถลงข่าวในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่เขากินข้าวก็ปล่อยเอกสารวันที่เขาไปดินเนอร์กันครั้งแรกนั่นแหละค่ะพรรคภูมิใจไทยก็ชัดเจนเลยว่าไม่ร่วมงานกับพรรคที่แตะต้องหรือจะแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองขอทำหน้าที่ปกป้องสถาบันก็ชัดเจนภูมิใจไทยส่งสัญญาณไม่เอาพรรคก้าวไกลคำถามเขาก็ตั้งกลับไปอีกพรรคก็พรรคก้าวไกลไม่ได้เชิญพรรคภูมิใจไทยนี่แล้วพรรคภูมิใจไทยจะมาเดือดร้อนอะไร อ่าเขาก็ถามกลับไปแต่มันสะท้อนว่าขั้วปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยเริ่มขยับเป็นการขยับเล็กๆว่าเขาจุดยืนชัดไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองซึ่งไปรับกับที่หมอชลน่านพูดในการแถลงข่าวร่วมกันของพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลเจ็ดพรรคเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาหมอชลน่านทิ้งปมไว้ตอนท้ายว่าโอเคสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกโอเคสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโอเคก็ตามหลักการแต่ตอนหลังคุณหมอชลน่านเนี่ยออกมาทิ้งปมว่าในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยที่จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยก็จะมีในเรื่องที่คุยกันแล้วแนวทางตรงกันก็ทำไปแต่อะไรที่ไม่ได้บทสรุปเนี่ยก็ต้องมาร่วมหาทางออกและมีกลไกบางอย่างร่วมกันต่อไปโดยเฉพาะประเด็นเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และกรณีนี้เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องละเอียดละอ่อนที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่มากเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสอดรับกันหมดเลยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขามองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้พรรคที่มาจับมือกับคุณพิธาในเวลาเวลานี้ประมาณหกพรรคอ่ะถ้ารวมพรรคใหญ่ๆคือเพื่อไทยไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติอะไรเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาพิจารณาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นหลักว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยจะจะมีการปรับขนาดไหนจะยกเลิกอ่ะยกเลิกไม่ยกเลิกลดลงมาเป็นการแก้ไข มาตราหนึ่งสองหรือจะเป็นอย่างไรในทางการเมืองพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยพูดเรื่องมาตราหนึ่งสองชัดเจนว่าจะปรับเรื่องนี้เนี่ยจะพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยก็ให้เป็นพื้นที่ของสภาในการพูดคุยคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ฟันธงชัดว่าจะยกเลิกแก้ไขหรือจะทำอะไรกับมาตราหนึ่งสองแต่พรรคเพื่อไทยบอกว่าให้ไปคุยกันในสภานะให้สภาเนี่ยพูดคุยสร้างพื้นที่ปลอดภัยก็โยนไปในพื้นที่ตรงนั้นเพราะมองว่าอันนี้ก็เป็นกฎหมายมาตราหนึ่งแต่อย่างนี้แต่ในฝั่งปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยหรือบางพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเพียงกฎหมายอาญาทั่วไปแต่เขามองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในการคุ้มครองประมุขของรัฐอันนี้เป็นในฝั่งของซีกรัฐบาลเดิมเขามองแบบนี้และ หลายๆพรรคการเมืองเขาก็มองในรูปแบบแบบนี้ซึ่งก็เชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยก็มองแบบนี้เช่นกันดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ไม่เปิดตัวแรงไม่ออกตัวแรงในการที่จะพูดเรื่องอะไรทางการเมืองมากนักในเวลานี้ปล่อยให้พรรคก้าวไกลเขาดำเนินการไปแต่ต้องมาดูเงื่อนไขกันต่อไปบรรยากาศน่าสนใจว่าโอเคเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นมาตรฐานในการตั้งรัฐบาลอยู่แล้วแต่ว่า บรรยากาศตอนเนี้ยมันมีเรื่องเงื่อนไขพอสมควรในการตั้งรัฐบาลซึ่งชนวนสำคัญก็หลุดไม่พ้นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าจะทำอย่างไรทางการเมืองต่อไป มันจึงเกิดซีนารีโอหนึ่งที่มีการพูดเรื่องแผนสำรองการตั้งรัฐบาลขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยบางคนเขาก็มองเลยโลกแห่งโลกแห่งความเป็นจริงอาจจะโหดร้าย เขาก็มองเลยว่าพรรคก้าวไกลสุดท้ายแล้วอาจจะถูกลอยแพทางการเมืองไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียว สุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลจะตกมาที่พรรคลำดับสองคือพรรคเพื่อไทยหลายคนที่เป็นคอการเมืองก็พูดตรงกันว่าในทางการเมืองเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่พรรคลำดับหนึ่งกับลำดับสองจะมาร่วมรัฐบาลกันต้องแยกกันเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝั่งรัฐบาลอันนี้เนี่ยคอการเมืองเขาพูดกันหากสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยชิงธงนำจัดตั้งรัฐบาลจะทำอย่างไรเขาก็มองกันว่าหากพรรคเพื่อไทยมาชิงธงนำจัดตั้งรัฐบาลโอเคเรื่องมาตราหนึ่งสองก็คงจะเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่คลายกังวลลงไปหลายๆส่วนแล้วก็สามารถไปดึงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยหรือปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยมาร่วมทัพได้แต่ในกรณีนี้เนี่ยก็ชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรสองปบูรพาพยัคฆ์อาจจะต้องกลับบ้านเพราะว่าพรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจนเลยว่ามีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงลุงตู่ลุงป้อมอาจจะต้องกลับบ้านเพื่อปลดล็อกทางการเมืองเพื่อไม่ให้เกิดทางตันทางการเมืองเกิดขึ้นและอีกทางหนึ่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคพลังประชารัฐร่วมทัพ กับรัฐบาลเพื่อไทยอยู่อย่างน้อยๆก็ไม่โดนเช็คบิลย้อนหลัง เพราะมีพรรคของที่ตัวเองดูแลอยู่เนี่ยเกิดขึ้น แต่สองลุงอาจจะต้องกลับบ้านจริงๆเพื่อปลดล็อกเงื่อนไขทางการเมืองนี้นะคะอันนี้ก็มีเป็นซีนารีโอที่มีการมองกัน พรรคเพื่อไทยก็จะต้องเป็นธงชิงธงนำตั้งรัฐบาลชื่อที่น่าสนใจที่หลังที่เราบอกไปคือชื่อคุณเศรษฐา สวบางคนก็ออกมาส่งสัญญาณไกลๆว่าหากเป็นพรรคเพื่อไทยก็รับได้ อันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจ อีก scenario นึงที่มีการมองขยับขึ้นไปอีกก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติบทบาทสุดท้ายจะเป็นอย่างไร หลายคนมองว่าพรรคอาจจะต้องยุติบทบาท แล้วก็อาจจะมีการขับสสออก สสที่ได้เป็นประมาณสามสิบหกคนเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนตรงเนี้ยก็จะต้องย้ายพรรคหากถูกขับออกก็อาจจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นๆแทนซึ่งหลักๆเนี่ยก็คาดว่าคงจะเป็นพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักเพราะเป็นพรรคที่ตั้งของพลเอกประวิตรหากเอาเสียงของรวมไทยสร้างชาติกับเสียงของพรรคพลังประชารัฐมารวมกันเนี่ยก็จะมากกว่าพรรคของคุณอนุทินมากกว่าไม่กี่เก้าอี้แต่ก็มากกว่าก็จะเป็นพรรคที่มากที่สุดในขั้วอนุรักษ์นิยมเดิมในการได้เก้าอี้มากที่สุดหากรวมกันนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสตอรี่ที่น่าสนใจในทางการเมืองว่าสองป.บูรพาพยัคฆ์จะตัดสินใจอย่างไรชะตากรรมพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นอย่างไรอันนี้เนี่ยก็จะผูกโยงกันหมดสำหรับพลเอกประวิตรอาจจะไปทำการเมืองหลังบ้านแทนนะคะไม่ได้ออกหน้าไปเป็นผู้จัดการไปทำอะไรเงียบๆแทนฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะมีตำแหน่งอื่นๆรองรับในอนาคตก็ต้องติดตามอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ต่อไปว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ที่จุดใดนะคะอันนี้เนี่ยก็มีการมองกัน scenario ประมาณแบบนี้อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูดังนั้นยังมีอีกหลายขยักในทางการเมืองในเวลานี้ยังไม่ได้จบเพียงแค่ร่าง เอ็ม โอ ยู ของคุณพิธากับพรรคที่คุณพิธาไปร่วมมาจับมือ หกเจ็ด พรรคเนี่ยจบแล้วยังไม่จบยังมีอีกหลายขยักทางการเมืองความนิ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมในเวลานี้นี้เนี่ยเป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยเสียงดังและฝุ่นตลบมีการพูดกันด้วยซ้ำนะคะว่าในเวลานี้เนี่ยมีนักการเมืองย่อชื่อสอเสือที่เพิ่งย้ายพรรคก็ไปอยู่เพื่อไทยเนี่ยเดินเกมในการไปคุยกับแกนนำพรรคต่างๆแล้วก็มีนางพญาชื่อออ่างก็ช่วยเดินเกมนี้ด้วยในการไปดึงฝั่งอนุรักษ์นิยมมาจับมือกับฝั่งเสรีนิยมเพื่อสกัดทางก้าวไกลหรือลอยแพพรรคก้าวไกลอันนี้เป็นต้นอันนี้นี่ก็เป็นเกมที่น่าสนใจแต่ในสภาวะที่สุดท้ายแล้วหากเพื่อไทยมาชิงธงนำตัดไม่ตัดหน้าก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลหากก้าวไกลตั้งไม่ได้เนี่ยแล้วไปจับฝั่งอนุรักษ์นิยมมาร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะมีจุดยืนและจะอยู่จุดไหนในการเลือกตั้งครั้งหน้าหลายคนออกมาเตือนพรรคเพื่อไทยว่าระวังจะสูญพันธุ์ระวังจะสูญพันธุ์ในจุดยืนนี้แต่อีกทางหนึ่งพรรคก้าวไกลไม่ว่าเขาอยู่จุดใดจะได้เป็นรัฐบาลหรือจะไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวไม่ว่าทางใดวันนี้พรรคก้าวไกลเขามาแล้วแล้วครั้งหน้าเขาอาจจะมาแรงกว่าเดิมหนทางหนึ่งที่อาจจะสกัดพรรคก้าวไกลได้ก็คืออาจจะต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลและให้เขาได้ทำผลงานหากเขาทำผลงานดีก็ได้ไปต่อหากเขาทำผลงานได้ไม่ดีประชาชนก็จะตัดสินเขาครั้งหน้าแต่หากทำให้เขาเป็นฝ่ายค้านลอยแพ้เขารอบหน้าเขามาแน่นอนแล้วเขาอาจจะมาชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดแต่อันนี้ก็เป็นฐานคิดในส่วนของที่เราเป็นคนมองเกมอำนาจสุดท้ายแล้วผู้มีอำนาจคิดอย่างนี้หรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วจะต้องตัดตอนปล่อยให้โตไม่ได้เพราะก็เคยมีบทเรียนมาแล้วสมัยยุคพรรคไทยรักไทยที่เคยปล่อยให้คุณทักษิณโตและเพิ่งมาแพ้เลือกตั้งครั้งแรกในรอบยี่สิบปีทั้งหมดนี้เป็นเพลย์เกมอำนาจที่ยังไม่จบง่ายๆยังมีอีกหลายก๊อกและเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆค่ะ
SpaceBar Podcast.